สวัสดีครับ อยู่ผม Best Channel ผมสำหรับถังหลักที่ผมจะมาเล่นวันนี้ผมมีชื่อว่า ADATS นะครับซึ่งเป็นรถสอยคันสุดท้ายนะครับของสายวิจัยอเมริกานะครับแต่ผมนะ ถือว่าคุ้มนะครับที่ว่าเราปั่นมาจนถึงได้ขนาดนี้นะครับ อยู่สู้ชีวิตผ่านโลแลน3มานะครับ จนมาถึงคันนี้เนี่ยก็ถือว่าเรานี่สุดยอดแล้วนะครับผม แต่ว่าเนี่ยตัว missile ของมันเนี่ยสามารถเอาไปยิงรถถังได้ด้วยนะครับ ผมเลยชอบคันนี้มากๆนะครับ ตัวปืนมันเนี่ยผมแทบจะไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่เพราะว่ามันเจาะเกราะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับ บวกกับว่าคันนี้เนี่ยไม่มี stabilizer ให้นะครับทำให้แบบตอนคุณขับรถไปแล้วก็ยิงไปเนี่ย มันจะแบบส่ายอ่ะ มันจะพลาดเป้าได้ง่ายนะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ ถ้าจะยิงจริงๆเนี่ยผมจอดแล้วก็เอา missile ยิงไปเลยครับผม เพราะว่ามันยิงรถถังได้และเจาะแรงด้วยนะครับ โอเค เรามาดูเรื่องของสเปคตัว missile กันดีกว่านะครับผม แต่ missile ที่คันนี้ได้เนี่ยจะมีชื่อว่า MIM 146นะครับผม ขนาดลำกล้องเนี่ย 152มิลลิเมตรความเร็วนะครับ 1,027 เมตรต่อวินาทีนะครับผมก็ถือว่าเร็วมากนะครับ เร็วสุดๆนะครับ แล้วก็มันสามารถทนแรง G ได้สูงสุดที่ 35G นะครับ การนำวิถีใช้เป็น beam radius นะครับ ก็คือว่าเราจะต้องเอาเป้าเนี่ยชี้ไปที่เป้าหมายตลอดเวลานะครับผม เพื่อเป็นการนำวิถีให้ตัว missile ของเรานะครับ ระยะยิงของมันนะครับอยู่ที่ 10 กิโลเมตรนะครับผมก็ถือว่าไกลเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ก็ถือว่ายังไม่สุดนะครับในช่วงท้ายๆเกมเนี่ยยังไม่สุดนะครับ มันมีสุดมากกว่านี้อีกนะครับผม ซึ่งมันอยู่สายรัสเซียแม่เจ้าลูกรักจริงๆนะครับ ไปต่อนะครับผม ไอตัว missile ตัวนี้เนี่ย มันจะเริ่มจุดตัวเองนะครับที่ระยะ 300 เมตรนะครับผม ห่างจากเป้าหมายนะครับ จรวดเนี่ยนะครับอยู่ห่างจากเป้าหมายในระยะ 300 เมตร มันก็จะเริ่มจุดตัวเองเลยนะครับผม ก็คือว่ามันจะระเบิดกลางอากาศใกล้ๆกับเป้าหมายนะครับ ไม่จำเป็นต้องปะทะนะ แต่ว่าถ้าเราไปยิงรถถังอะไอตัวจุดชนวนนี้เหมือนจะไม่ทำงานนะครับ ผมเคยลองยิงเกินระยะนี้ไปละ มันก็ไม่ได้ระเบิดนะ ถ้ายิงรถถังอะก็คือยิงสบาย เหมือนกับเรายิง missile ปกติเลยนะผม แต่ก็ missile นี้เนี่ยเจาะเกราะสูงสุดที่ 900มิลลิเมตรนะผมที่ระยะ0องศานะครับ ก็ถือว่าเจาะได้โคตรเยอะนะครับ แต่ว่า missile ตัวนี้นะผมมีข้อเสียอย่างหนึ่งที่ตัวมันอะเป็น missile แค่เจาะเกราะแค่ชั้นเดียวนะผม มันไม่ใช่หัว tandem นะครับที่เจาะได้ 2 ชั้นนะครับทำให้คันนี้เนี่ยแพ้พวกรถถังที่มีเกราะ ERA นะครับผม คือโดนปั๊บเจาะไม่เข้าเลยนะผม ถึงแม้ว่าในเลขนี้จะเจาะว่า 900 ก็จริงนะครับ ผมเคยเอาไปยิงพวก T90A มาแล้วนะครับ บางครั้งนะครับจะมายิงไม่เข้าเลยนะครับ ถึงแม้ว่าเรายิงไปเนี่ย แน่นอนว่ามันเข้าแน่ๆนะครับในความคิดเรา แต่พอไปยิงเข้าไปเนี่ยบุ้มมีแค่คำว่าฮีทแค่นั้นเองนะครับ แต่ว่ามีวิธีหนึ่งนะครับที่จะใช้ประโยชน์จากไอ้ตัว missile ตัวนี้นะครับ ก็คือว่าแรงระเบิดของมันเนี่ยเยอะมากๆนะครับ อยู่ที่ 7.8 กิโลกรัมเลยนะครับผมเทียบเท่ากับ TNT นะครับ 7.86 กิโล คือว่าเราเอาไปยิงใส่บนหัวของรถถังได้นะครับ หรือว่าตรงซอกคอของรถถังได้นะครับ ก็คือว่าจะใช้แรงระเบิดนั่นแหละเหมือนเรายิงลูกระเบิดใส่รถถังไปเลยนะครับเลยถือว่าชดเชยกันได้ขึ้นอยู่กับวิธีเล่นของคุณนะครับ ว่าคุณจะใช้แรงระเบิดในการฆ่าเป้าหมายนะครับ หรือว่าจะใช้การเจาะเกราะในการ สังหารเป้าหมายนะครับสำหรับวันนี้นะผมจะได้ปืนหลักอยู่ที่ 25 มิลลิเมตรนะครับผมส่วนกระสุนที่ผมจะมาเนี่ยจะเป็นลูกธรรมดานะครับเป็นลูกเจาะเกราะ1แล้วก็สลับกับลูกระเบิดนะครับเพราะว่าบางครั้งเราก็เอามายิงลงเครื่องบินด้วยนะครับในกรณีที่แบบว่า missile เนี่ยมันยิงไม่ทันนะครับแบบมาใกล้ๆแล้วอ่ะผมก็จะปืนกลนี่แหละยิงใส่เข้าไปนะครับก็ต้องเอาลูกนี้มานะครับหรือถ้าบางคนเนี่ยเป็นสายรถถังอยู่แล้วนะครับก็เอาเป็นลูก APDS 3 ลูกแล้วก็ลูกระเบิด 1 ลูกก็ได้นะครับผมเจาะเกราะเท่ากันนะครับที่ 81 มิลลิเมตรนะผมที่ระยะ 10 เมตรนะครับที่เกาะสูงองศาขึ้นอยู่กับสายของผู้เล่นเลยนะผมว่าจะไปสายไหนนะครับถ้าเป็นสายรถถังเนี่ยปิดไปเลยครับเรดาร์ไม่ต้องใช้ นะปิดไปเลยแล้วเราก็ไปไล่ยิงรถถังได้เลยครับผมโอเคเราโม้ไปเยอะละ ส่วนพอจะเป็นไง เราไปดูกันเลย ฮะ ได้ยินแต่เสียงแต่ตัวมันไปไหนวะ ในเรดาร์มันอยู่ตรงนี้ นี่ ผมเห็นแล้วผมเห็นละ6 กิโล ทันไหมอะ ถ้าเกิน8ก็คือปล่อยได้เลยไม่ทันแน่ๆโอเคนะไม่ทันละ ยืดไปดักหน้า เฮ้ยโดนเฮ้ยเจ๋งว่ะ เอาเรื่อง ตกชัวร์ ข้างหลัง ตรงไหนวะ อันนี้เพื่อนเราอันนี้ นี่ก็คือเครื่องบินที่กำลังตกตรงนั้นนะครับ ตายลงมาซะดีๆเถอะนะ ให้อยู่ทนนี่เกอ เฮ้ย กูเปล่า โอเค ในจอนี่คือแบบเอาอะไรไม่รู้ว่าแม่งพุ่งมั่วไปหมดอะรู้สึกแยกไม่ออก <laughs> ในเรดาร์นี่คือแบบปนเปกันไปมั่วเลย ในเรดาร์ก็ไม่มีนะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยฝูงบินต่ำ ล็อก หาเร็วๆ ไปเอานี้ดีกว่านะชัวร์กว่าเยอะ ตูมแตก มีอีก ไม่ต้องซ้ำหรอกเพื่อนมันตายแล้ว มันมีอีกแหละแต่ตอนนี้ผมยังหาไม่เจอแค่นั้นเอง นั่นไง เฮลิคอปเตอร์ ยิงไปสิเพื่อนโอ้โห โอ้ยยังไม่ออกนะเพราะว่ามันยิง missile สวนมา โอเค เครื่องบินยิงให้แล้วนะครับ เกือบหล่อแล้วเชียว missile ลงพื้นซะงั้น โอ้โห ซ่ามาก เก่งมาก ขอบใจ ตายไปซะ <laughs> เกิดมาก็เจออะไรแบบนี้ ชอบเลยดิ นิ่มอ่ะ เฮ้ย FW 190งั้นเหรอ อ้าว ผมมีต่ำกูเห็นนะ เห็นนะ เดี๋ยวมันขึ้นไปจุดสูงก่อน เจอกัน ตอนนี้ตึกบังนะครับ สวย ไปละ เรียบร้อย แตก <laughs> ตกไปสิ ไม่มีอะไรแล้วมั้ง มีแต่ฝั่งเรานะครับ ตอนนี้ โอเค เราเดินทางเข้าเมืองกันดีกว่า เพราะตอนนี้ธงแดงหมดเลย แต่เราไม่มีเพื่อนเล่นนะดิ ปัญหาเลยนะ เราจะเข้าเดี่ยวๆโดดๆอย่างเงี้ย ไม่ได้หรอกนะครับ กูเห็นไอ้บ้องขลามนี่ไหม เออ นี่แม่ง ตัวฆ่าตัวตายเลยล่ะ จริง เฮ้ย มี missile มาจากตรงนั้นแปลว่าตรงนั้นมีสเตล่านะครับ ผมไม่อยากเข้าไป เอ้ย โดนไหม โบะ <laughs> แรงระเบิดน่ะ รุนแรงนะเว้ย โอ้ยเชยข้ามหัว เกือบได้ บังเอิญข้ามหัวไปก่อนครับผม เอ๊ะ โอ้ ไปเลย จุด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  โอ้ สวย โดดอยู่ โดดอยู่ แบบ สมาธิจัดอะเพราะว่ามันอยู่หลังต้นไม้นะครับ <laughs> มองไม่เห็น คาดเดาล้วนๆ และโดนจังๆนะครับ ถือว่าสุดยอดมาก แล้วก็มีทางซ้ายนะครับ ผมเห็นอะไรขุยๆดำๆตรงนั้นน่ะ ล็อกไม่ติดด้วย เหมือนจะเป็นโดรน เพราะมันไม่ขึ้นในเรดาร์นะครับ พังไปแล้วนะผม มาแล้ว รอบนี้เป็นอะไรเอ่ย โอเค ข้างบนนะครับ เดี๋ยวเราซุ่มๆหน่อยแล้วกัน นี่ตรงนี้ ยังรถไม่ติด น่าจะเกินระยะอยู่ โอเค น่าจะเข้าระยะแล้วนะครับ 10 กิโล ไป เขากว่าจะถึงอีก ลากเผื่อนิดนึง โดนไหม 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 เดี๋ยวหลบนะครับ โดนไหม สวย หน้าแหก ไป หนีนะครับ เผื่อมันทิ้งอะไรลงมา โอเค เหมือนจะไม่มี แต่ก็หนีไว้ก่อนนะครับ เผื่อมีอะไรล่อนลงมาที่หัวจะแย่เอา เจอแล้วตรงนั้น อ๋อ นี่ หยุด ไปเลย น่าจะไม่โดนนะครับดอกนี้ ไปดอกหนึ่ง โดนนะโดนนะโดนนะ สวย สุดยอดเลยครับหลบก่อนเหมือนมีอะไรพุ่งเข้ามาหาเราเลยอ่ะ เนียนไว้ก่อนนี่ เพราะมันมีหลายอันมากนะครับ ผมเสียวว่าจะเป็นหัวผมอะดิ โอเคเหมือนจะหมดละ ตรงนู้นมีอะไรอ่ะ เฮ้ย ตรงนี้ไม่ปลอดภัย นี่ มีอีก นี่ ไม่ใช่ว่ะ ใหม่สิ เอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ขอเห็นชัดๆอีกทีเอ้ยนี่ไง สวยตายไปครับผม BMD 4ตรงนี้ ใกล้มากนี่ เย้เครื่องบินใบพัดคุณปู่เคยโดนพี่สายหรือเปล่า <laughs> เอาละคุณปู่หันมาทางนี้หน่อยสิ ผมจะทักทายคุณปู่ด้วยสิ่งนี้ไปเลยโอ้ยพลาดนิดเดียวอะโดน <laughs> ไม่ คุณปู่กูล่วงพื้นไปแล้ว <laughs> คิดผิดมากที่เอาเครื่องบินใบพัดมาเล่นเลทนี้น่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยติงขาด เอ๊ะ ไหน เฮ้ยตายไหมเนี่ย ไหนวะ ไปได้ก่อน มาแล้ว โป้มก็ให้ ตัวแตกไปดิรถจีนจ๋า อย่าดูถูกคันนี้นะเว้ย คันนี้รถถังได้นะบอกก่อน นี่ ไม่ใช่โดน เอ๊ะเครื่องบินอยู่ไหนวะ นี่ โหโล่งมากเลยอะกลัวว่าเราจะเป็นเป้ามันนี่แหละตอนเนี้ย ไป ดักหน้า โดนไหมโดนไหม ลากไปอีก แรงหมดแรงหมด <laughs> แรงหมดครับผม โอเค โอเคมีขีปนาวุธวิ่งมา เอามันลงมาจากฟ้าก่อนดีกว่า นี่เลยดักหน้าเลยครับ ไม่โดนแฮะ หัวเราชัวร์เอ้ยรอดว่าโอเคแกดวงดีนะครับไป เฮ้ยเรามีหลายเป้าหมายจังวะ ข้างหน้าอีกลำหนึ่งเหรอ นี่ตรงนี้อีกลำหนึ่งนะครับ เอ้ยตรงนี้นิ่งเลยตรงนี้นิ่งเลย ไปเลยครับผม ทุกคนอาจจะมองไม่เห็นนะครับแต่ผมยังเห็นอยู่ โอ้ เป็นซัว ไม่มีอะไรมากครับ ผมแค้น เลยจะฆ่ามันให้ได้ผมล็อกผมเล็ง ผมยิง มึงต้องตายโทษฐานเมื่อกี้ฆ่ากู ตกซะเพื่อน เรียบร้อย ขอบใจนี่คือการแก้แค้นของกูเอง โทษฐานทับกูตายเมื่อกี้ จบสวยผมได้แก้แค้นผมก็สบายใจแล้วจริง โอเค แล้วเจอกันครับ